ค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพังคำแพงชาแนลค่ะ แล้วก็คุณตาแก้ว แล้วก็แม่ควานจ้า บรรยากาศยามเย็นจ้า เบิ่งยายกัน คุณตาทำความสะอาดตอนเย็นจ้ะ สิเอานางออกไปเดินเล่นแล้ว เบิ่งว่านางสิไปไสจ้ะ แล้วก็เมื่อกี้ก็พี่ควานไก่จ้า เขาได้แวะมา เพิ่นก็ได้แวะมาเอามันแก้วเนาะจ้ะ มันแก้วมาแบ่งปันคุณยายคำแพงจ้า ก็ขอขอบคุณพี่ไก่หลายๆจ้า ที่เป็นสะพานบุญเอามาให้จ้า แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ช่วยซื้อมันแก้วมาให้ก็คือคุณพี่หลิน พี่หลินกับคุณแยมจ้า พังคำแพงก็ขอขอบคุณหลายๆด้วยจ้า ก็สิได้กินอาหารหวานๆแล้วจ้ะ นี่จ้า จ้ะ ก็ขอขอบคุณหลายๆ ขอให้เพิ่นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็การค้าขายของเพิ่นก็ให้เจริญก้าวหน้าจ้า ขอให้ขายดีๆเด้อจ้าเด้อ จ้า ก็สิให้คุณยายกิน แต่คุณยายจะกินโชว์ โอ้ย อันนี้เพิ่นกะอันเฟียน้ำจ้ะ นี่ค่ะ อารักขาเขาจ้ะ แมว แมว แมวอยู่จ้า แมวเมียว พุ่นค่ะ พุ่น เฮ้ย อย่าไปใกล้เขาเด้อแมว คุณตาก็เอาไปให้เขาแล้วจ้ะ กินมันแก้วจ้า พุ่นพุ่นพุ่น บ่ทันใจ มากหลายเพิ่นน่ะจ้ะ โอ้ย ละเบิ่งอา ยังบ่ทันได้ยำเหมิดได้อาเอา นี่จ้ะ แล้วก็บรรยากาศเนาะจ้ะ ยามมื้อแลงจ้ะ ก็อากาศดีอยู่จ้ะ โอ้ย นี่จ้ะ มันจ้ะก็สิได้แก่ลักแล้ว เบิ่งนางสิไปทางใด สาวคำแพง
มันผักสวน
นี่จ้ะ อันนี้ก็ท่ารับการย่างของเขาค่ะ สมาชิกของอารักขาค่ะ อารักขาของคำแพง นางสิไปใส่พุ่น นางสิไปใส่ค่ะ ไม้กวาดเด้อค่ะเด้อ ไม้กวาดเด้อค่ะ
คุณยาพอเอาไปคุณหลายแล้ว
อ้าว ไปใส่ตามใจเลยบัดนี้ เอาเธอสิไปใส่ นั่นจ้ะ กระท่อม อ้าว สิไปใส่
บักม่วงรอมึงอีกเด้
จะไปย่าง ทุ่งลาเวนเดอร์ของเขาจ้ะ ไปผ่อนคลาย ย่างเล็มหญ้า จ้ะ พูด ตูดเพิ่น <laughs> ก้มอุดรูด
อ๋อ มันก็
สมาชิกของเขาค่ะ อารักขา ผู้อารักขาสองตัวเพิ่นน่ะจ้ะ เพิ่นนอน
ไปลูก บ่ต้องเอิ้น
นอนอารักขาเขาจ้ะ ผ่อนคลายค่ะ ผ่อนคลายนางพูน สปาผงแล้วจ้ะ กะ ในวันอาทิตย์ที่ 25 ก็สิขอแจ้งแม่แม่ FC ด้วยจ้า วันอาทิตย์ที่ 25 พังคำแพงก็จะทำการไลฟ์สดขาย ผลไม้ออนไลน์ จ้ะ ก็สิได้นำไปสั่งสับปะรดสั่งน้ำเติมน้ำมันให้คุณตานะจ๊ะ ทางพังคำแพงกะไลฟ์อาทิตย์ละครั้งจ้ะ กะ ลงบักนัดให้เพิ่นสับปะรด รถหนึ่งก็ 800 คะแนนจ้ากะคำแพงกะคนละครึ่งกับ ละอองดาวจ้ากะ เฮาก็ได้สั่ง อาทิตย์ละครั้งจ้ะสองตัวเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ
อาทิตย์ละเทื่อสองเทื่อ
ไปแล้วจ้ามุดไปแล้วพุ่นอารักขายังอยู่พี่เลยจ้ะ จ้ะ มุดไปแล้วพุ่นทุ่งลาเวนเดอร์พุ่น กะ เป็น ก็สับปะรดก็อาทิตย์ละ รถบางครั้งก็เป็นบางอาทิตย์นะจ๊ะแล้วก็น้ำนี่ก็ช่วงนี้เฮาก็ เดือนหนึ่ง ก็ประมาณจัก 3-4 รถนี่มั้งจ้ะมันก็ร้อนเนาะจ้ะเนาะก็ อาทิตย์ละรถ สองรถอยู่น้ำก็อยากเปลืองแน่จ้ะเพราะว่ายายเองก็เล่นน้ำช่วงนี้ก็ร้อนน้ำแน่ฝนก็หายแล้วล่ะจ้ะ หายวังหันมันก็ มาทีทีพักนี้ก็2-3 วันมาทีค่ะ ร้อนมากยายเขาก็เล่นน้ำกระจุยกระจายขี้งอนด้วยค่ะ ก็ขอฝากแม่แม่ FC เป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยอุดหนุนพังคำแพงในด้วยจ้า ก็ ขออภัยหลายๆในบางเทื่อส่วนหลายกับมันก็บ่ได้ ไม่ได้ถ่ายไอ้ที่ตอนลงสับปะรดแล้วก็ลงน้ำเนาะ เพิ่นก็มาบ่เวลาบ่ตรงกันจ้ะแม่ควานก็ ติด ว่าส่งเขาไปเรียนส่ง น้องส่งหยังเนาะจ้ะเนาะมันก็ บ่ได้อยู่นำกันกับตาไกลกันจ้ะแม่ควานก็พักอยู่อีกหม่องหนึ่งตากับยายก็อยู่นี่เพราะว่า ยายเป็นโรคหลายโรคก็บ่ค่อยอยากให้ อยู่ใกล้กันจ้ะเพราะว่าลูกก็ไปโรงเรียนแล้วก็ ย่านว่ามันมีโรค ติดมาเนาะจ้ะเนาะแม่ควานก็เลย ให้แยกอยู่กับยายจ้ะมัน ย่านมันผิดพลาดมาแล้วก็ย่านมันติดกับเราอ่ะจ้ะมัน เราภูมิต้านทานของเรามันก็น้อยแม่ควานก็เลยตัดสินใจว่าอยู่คนละหม่องจ้ะแม่ควานก็อยู่ อีกหม่องหนึ่งจ้ะก็บ่ไกลกันปานใดจ้า แม่ควานก็ขอโทษหลายๆจ้ะในก็บ่ได้ ถ่ายลงให้เบิ่ง แล้วก็เพิ่นก็มาบ่เป็นเวลาจ้ะเพิ่นงานเพิ่นก็หลายแล้วเฮาสิ confirm เวลาก็บ่ได้จ้า ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าเด้อ จ้ะ นี่จ้ะก็ให้มาเบิ่งความ เขาเรียกอะไรอะ นาง ผ่อนคลายอารมณ์อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ของนางจ้ะทุ่งหญ้า ของนางก็พูนแหละจ้ะ ก็ย่างได้แต่ซ้ำนี่แหละค่ะไปสุดพูน แล้วก็ย่างกลับมาแต่ว่าแม่ควาน ก็บ่ค่อยอยากให้ย่างปานใดข้างในนั่นจ้ะตาก็ไปเก็บออกหลายเทื่อแล้วจ้ะเพราะว่าตะปูมันก็หลายจ้ะ ตะปูหลายแล้วฝนตกลงมาจังซี่ช่วงว่างหันฝนตกชุกค่ะ มันก็ไหลมาน้ำเนาะจ้ะ ฝนโฟกัสเพิ่นมีเทิงอารักขาเพิ่นนำเด้นั่นน่ะจ้ะ พุ่น ลูกอยู่พุ่นก็6 ตัว ที่เพิ่นออกมา กวนกันกับคุณยายคำแพง เนี่ยค่ะยายคำแพงของเฮากับมื้อนี้บ่งอนจ้ะบ่เครียดเพิ่นก็ได้กิน มันแก้วหวานๆนำจ้ะของ พี่ควานไก่เพิ่นเอามาให้เนาะจ้ะก็ขอขอบคุณอีกเทื่อเด้อจ้าเด้อขอขอบคุณ พี่ลินกับ พี่แย้มค่ะ ขอขอบคุณหลายๆจ้ะแล้วก็ขอบคุณแม่ๆ FC ทุกท่านเด้อค่ะที่เอ็นดูและเมตตาคำแพงจ้ะช่องพังคำแพง Channel จ้ะ หายแล้วจ้ะ หายมิดซีรีสร้างหายจ้ะสร้างหาย หายไปไสน้อบาดนี้ ปาด หายมิดซีรีแล้วจ้าอุ้ยเห็นแตะดาก เห็นแตะตูดขออภัยหลายๆจ้ะ อุ้ยมันอีหยังน่ะ ตูดใครกลมๆอ่ะ ตูดใครคะกลมๆอ่ะ ตูดใครเอ่ย เดี๋ยว ไปลัดกันนะ ไปจับเบิ่งกันนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นอยู่หันเห็นแต่ตูดเห็นโอ้อยู่พี่แล้ว จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ จ๊ะ จ๊ะ นี่จ้ะ อยู่ในทุ่งหญ้าอันสุดสวยของนางจ้ะนางกัน เดินผ่อนคลายอารมณ์จ้ะจ้ะ ขอฝากช่องพังคำแพงชาแนลในเด้อจ้าเด้อขอ ฝากในอ้อมอกอ้อมใจขอแม่แม่ FC เป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจคำแพงเด้อจ้าก็ขอขอบคุณหลายๆอยู่เป็นเบิ่งเป็นกำลังใจให้คำแพงในเด้อจ้าเด้อ ซอยกดกระดิ่งคอย กด Subscribe ให้พังคำแพงแน่จ้าเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปเนาะจ้าเนาะ สาวสวยของเฮาจ้ะ คำแพงสวัสดีค่ะคลิปนี้ก็ขอจบลงซ้ำนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า